สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ในช่องคนชอบดาบอ่าวันนี้ก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับ อ่าวันนี้จะมาพูดเรื่องโฉลกดาบครับ การนับโฉลกดาบ ว่ามีแบบไหนแล้วก็เป็นยังไงนับยังไงนะครับ อ่าขอเกริ่นก่อนนะครับ บางบางคน อ่าเพิ่งเข้ามาศึกษาเรื่องดาบ อยากมีดาบเหมือนเหมือนอย่างผมเนี่ย ผมอยากแบบ สร้างดาบของตัวเองสักเล่มหนึ่งแล้วก็ทีนี้มันก็มีแบบรูปแบบหลากหลายมากๆนะในทั้งรูปทรงขนาดความยาวแล้วก็ลักษณะของใบดาบอ่าเป็นดาบใบบัวปลายตัดปลายไว้ อ่าหน้าลูกไก่ปลายแหลมโอ้หลากหลายเยอะแยะมากมายครับและทีนี้เราก็คิด เรื่องเราจะ ชอบแบบไหน ถ้าพูดถึงความชอบเราชอบแบบไหนก็ได้แต่บางทีเราอยากได้เป็นของประจำตัวแล้วก็เป็นแบบเป็นเหมือนแบบ ไว้เสริมเสริมมงคลแก่เราด้วยอะไรแบบนี้ครับไว้ไว้เหมือนเป็นเป็นดาบคู่ตัวก็เลย เข้าไปศึกษาก็เลยเจอ เจอเกี่ยวกับพวกโฉลกดาบต่างๆอ่าวันนี้ผมจะยกมามีสองโฉลกครับ โฉลกทางภาคกลางของอยุธยาแล้วก็โฉลกทางล้านนากับเหนือนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะอ่ายกของภาคกลางมาให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างโฉลกดาบทางภาคกลางมี หนึ่งศรีวิชัยความหมายนะครับเป็นอาวุธคู่บารมีชนะในทุกที่อันนี้ดีนะครับ แล้วก็สองภัยนิรันดร์อันนี้พาเจ้าของเดือดร้อน ตลอดเวลาอันนี้ไม่ดีนะครับสามสุพรรณราชจะได้แก้วแหวนเงินทองอันนี้ดีสี่ปราบนครจะได้บ้านเมืองมาเป็นข้า ขอบพัทธสีมาดีครับ ห้าจรประสิทธิ์ไปไหนพบกับความสำเร็จทุกที่อันนี้ดีครับหกฤทธิเดชเป็นมหาอำนาจศัตรูเกงขามอันนี้ดีครับ เจ็ดวิเศษสมบัติจะร่ำรวยมหาศาลอันนี้ดีครับ แปดพัดบ้านเมือง จะตกระกำลำบากพัดบ้านเมืองอันนี้ไม่ดีนะครับเก้าเรื่องลือยศ จะมีชื่อเสียง เกียรติคุณกระจรกระจายนะครับอันนี้ดีครับอ่าสรุปของการนับโฉลก ของภาคกลางจะดีหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าไม่ดีคือตกเลขสอง กับเลขแปดนะครับมาดูว่านับยังไง ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีดาบนะครับ ก็ใช้เป็นพวกตลับเม็ดนะครับตลับเม็ด แบบนี้นะครับ อ่าเหมือนผม ผมชอบใบดาบสักประมาณอ่าประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับขนาดกำลังพอสวยไม่ยาวไม่มากได้ผมก็ชักตลับเม็ดมาครับอ่าให้มันอยู่ที่ยี่เนี่ยยี่สิบเอ็ดก็เริ่มนับจากยี่สิบเอ็ดเลยครับไปจนถึง ปลายตลับเม็ดคือเลขเลขหนึ่งเลขศูนย์เรานี่เองนะครับก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแล้วก็นับหนึ่งใหม่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็นับหนึ่งใหม่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นิดนึงก็เอานะครับก็นับหนึ่งแสดงว่ายี่สิบเอ็ดนิ้ว ในโฉลกของผมคือตกเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็ตกลงคำศรีวิชัย ก็ดีนะครับมีความหมายเป็นอาวุธคู่บารมี ชนะในทุกที่อ่าและในถ้ากรณีที่เพื่อนๆมีดาบก็ นี่ครับอันนี้เอามานับโฉลกให้ดูนะครับ นับเป็นทางภาคกลางนะครับ ก็เริ่มนับนะครับผมจะเริ่มจากหัวแม่มือทางหัวแม่มือข้างขวาก่อนนะครับ ทาบไปเลยนะครับทาบบนใบดาบแบบนี้นะครับ ก็นับไป แบบนี้ครับ เรียงต่อกันไปครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจาก ขวาแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วก็นับไปนะครับเล่มนี้เล่มนี้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ ประมาณสิบแปดนิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่าจะตกจะตกคำว่าอะไรนะนับแบบภาคกลางโฉลกเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่า ดาบผมเล่มนี้ตกเลขเจ็ดนะครับในโฉลกดาบทางภาคกลางจะตกว่า วิเศษสมบัติ จะร่ำรวยมหาศาลอ่าอันนี้ดีมากครับถ้านับในทางภาคกลางจะดีมาก อ่าครับต่อไปจะเป็นโฉลกดาบทางเหนือนะครับจะมีสิบห้านะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งดาบแก้แห่ไม่ดีครับ สอง ดาบแก้แห่ไม่ดีครับสามมัดศอก แป้ปลายหลังไม่ดีครับอันนี้มีความหมายนะครับถูกมัดเป็นเฉลย สี่ เปิ้ล หอบ จากเลี้ยงตึงบ้าน ไม่ดีครับ แปลว่าคนเกลียดชังทั้งบ้าน อ่าคำเหนือถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะพอดีผมไม่ถนัดจริงๆครับเอาต่อไปข้อห้านะขี้ค้านเบามีของไม่ดีครับไม่มีทรัพย์ หกตกจองหัววาก ไม่ดีครับตกบ้านหัวแตกนะครับความหมายเจ็ดเข้าป่า หมากตายทรงอันนี้ก็ไม่ดีนะครับความหมายเข้าป่าตายโหงไม่มีใครพบครับ แปดสะพายถุงเหลืองแอวขาอันนี้ อ่าโฉลกทางเหนือเนี่ยหนึ่งถึงเจ็ดจะไม่ดีนะครับแต่ว่าแปดถึงสิบสี่จะดีแล้วก็สิบห้านี่จะดีมากๆครับ อ่าต่อไปมาเริ่มดีครับอ่าข้อแปด สะพายถุงเหลืองแอวขา ดีครับดีด้านค้าขายน่าจะเกี่ยวกับทางค้าขายต่างๆนะครับข้อเก้าขี่ม้าเที่ยวเมือง ดี ขี่ม้าเที่ยวเมืองครับความหมายสิบ คำเหลืองเต็มใต้ดีครับ ทองเต็มถุงนะครับความหมาย สิบเอ็ด ไถ่ชูแก้วมานอนดีครับจะได้ผู้หญิงมานอนนี่น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกหมาเสน่ห์อันนี้น่าสนใจต้องหาไว้สักเล่ม สิบสองซื้อม้าปอนมาขี่ดีครับอ่าความหมายคือซื้อม้าเผือกมาขี่นะครับม้าขาวอะไรพวกนี้ครับ สิบสามแทนที่ขุนแสนดีครับได้เป็นขุนแสน สิบสี่ขึ้นนั่งแท่นแขวงปราสาทดีครับอันนี้ นั่งแท่งกลางปราสาทสิบห้านี่ดีมากครับนั่งอานหอคำอ่าสิบห้า ดีมากได้นั่งใน ที่ของพระราชวังหรือ ที่หลวงที่กษัตริย์อะไรแบบประมาณนั้นนะครับอาจจะมีสิบห้าข้อนะครับ แต่ผมก็จะเอาดาบเล่มเดิมครับแล้วก็ลองลองนับแบบอ่าโฉลกทางเหนือนับสิบห้าดูว่าจะตกเลขอะไรนะครับ ก็นับเหมือนเดิมจะนับจากเริ่มจากขวาไปซ้ายเหมือนเดิม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วก็หนึ่งใหม่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าเหลือนิดนึงก็ต้องนับนะครับเป็น ต่อไปนะครับสิบอ่าเล่มนี้ตกสิบนะครับสิบทางภาคเหนือคำเหลืองเต็มไต้ อ่าดีทองเต็มถุงโอ้แสดงว่าใบใบดาบยาว สิบแปดจุดห้า นิ้วนี่ดีทั้งโฉลกทั้งภาคกลางและภาคเหนือเลยอันนี้สำหรับตัวผมนะครับถ้านับตามโฉลกอ่า ทางภาคกลางก็เกี่ยวกับร่ำรวย อ่าทางภาคเหนือก็เกี่ยวร่ำรวยเหมือนกันเล่มนี้ถือว่าดีมากๆครับ เล่มนี้เป็นใบดาบทางลาวนะครับแล้วก็มาบูรณะใหม่อันนี้เคยรีวิวให้เพื่อนๆชมไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่าลองมาดูอีกเล่มนะครับ อ่า อีกเล่มนี้จะยาวหน่อยนะครับ ความยาว ยี่สิบสองนิ้วนิดๆนะครับเล่มนี้อ่ามานับกันดูเดี๋ยวจะนับอันนี้ซึ่งเป็นทาง อ่าดาบเหนือผมก็ลองนับแบบทางเหนือดูนะครับว่าจะเป็นว่าจะตกอะไร หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบหนึ่ง สิบสองสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ หนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่อ่าเล่มนี้ตกสิบสี่ครับโหเกือบสิบห้าเลยนะครับเล่มนี้ถ้าสิบห้าจะดีมากๆนะอ่าตกสิบสี่ก็มีความหมายว่า ขึ้นนั่งแท่น แขวงปราสาท อ่าเป็นความหมายที่ดีคือนั่งแท่งกลางปราสาทนะครับความหมายของเขา ก็น่าจะ ได้เป็นข้าหลวงอะไรแบบนั้นนะครับ เกี่ยวกับ ยศได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะความหมายผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ในเล่มนี้ความยาวยี่สิบสองนิ้ว นับตามโฉลกผมก็จะได้ประมาณตก เลขสิบสี่พอดีของภาคเหนือนะครับถ้าเพื่อนของเพื่อนๆที่มีอยู่นับนับตามโฉลกแล้วตก ตกไม่ดีก็ ลองนับโฉลกของภาคกลางภาคเหนือดูนะครับเผื่อความสบายใจครับอันนี้ มันเป็นความเกี่ยวกับความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรเพราะว่าดาบมันหลายเล่มครับของผมก็เก็บหลายเล่มเหมือนกันไม่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับปะปนกันไปนะเป็นแค่แบบเคสส่วนหนึ่งถ้าเพื่อนๆมีดาบอยู่ก็ลองนับดูแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีดาบก็ใช้ ตลับเมตรได้นะครับอ่าประมาณนี้ของผมเนี่ยถ้าภาคเหนือถ้าถ้าจะให้ตกสิบห้าคือเยอะมากจริงก็น่าความยาวน่าจะอยู่ประมาณอ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสามนิ้วประมาณนะครับจะตกเลขยี่สิบห้าพอดีเลยอันนี้เป็นความเชื่อของของผมนะครับเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลอาจจะ อ่าใครที่เชื่อตรงนี้ก็ได้หรือไม่เชื่อได้นี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็จะมีโฉลกดาบ ตามปีเกิดของชาวล้านนาด้วยนะครับ จะมีอยู่สองนักษัตรนะครับ อ่าผมผมจะอ่านให้ฟังนะครับ หนึ่งคนเกิด ปีชวดอ่าใช้ดาบปลายตัด หรือปลายแหลมสายดาบสีแดงหรือน้ำเงิน สองคนเกิดปีฉลูให้ใช้ดาบปลายบัวสายดาบสีเขียวหรือสีดำ สามคนเกิดปียี่ หรือปีขานให้ใช้ดาบปลายตัดสายดาบสีเขียวหรือสีน้ำตาล สี่คนเกิดปีเถาะ ให้ใช้ดาบปลายแหลมสายดาบสีเทาหรือสีขาวห้าคนเกิดปีมะโรงให้ใช้ดาบปลายแหลมสายดาบ สีดำสีเหลืองสีแดง อ่าคนเกิดปีมะโรงใช้ได้สามสีนะครับสายดาบ หกคนเกิดปีมะเสง ให้ใช้ดาบปลายเปียงปลายเปียงความหมายคือปลายตัดเป็นภาษาเหนือที่เปียงคือว่าตัดเสมอกันนะครับ สายดาบสีเหลืองเจ็ดคนเกิดปีมะเมียให้ใช้ดาบปลายแหลมสายดาบสีแดง แปดคนเกิดปีมะแม่ให้ใช้ดาบปลายแหลมหรือปลายตัดสายดาบสีขาว เก้าคนเกิดปีวอกให้ใช้ดาบปลายแหลม สายดาบสีเขียวหรือสีคราม สิบ คนเกิดปีละกาให้ใช้ดาบปลายตัดสายดาบสีแดงหรือสีเหลือง สิบเอ็ดคนเกิดปีจอให้ใช้ดาบปลายตัดสายดาบสีเขียวหรือสีน้ำเงินสิบสองคนเกิดปีกุลหรือล้านนาเขาจะเรียกว่าปีกุลเป็นปีช้างนะครับ ให้ใช้ดาบปลายแหลมสายดาบสีแดงเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นความคิดของผมนะเป็นความคิดของผมถ้าดาบภาคกลางผมก็จะใช้โฉลกทางภาคกลางนับแต่ถ้า ดาบ เป็นทางภาคเหนือล้านนาผมก็จะใช้ดาบอาจะใช้โฉลกทางภาคเหนือล้านนานับนะครับ อันนี้แล้วแต่ ความชอบของเพื่อนๆนะครับว่าจะใช้โฉลกทางภาคกลาง หรือภาคเหนือจริงๆแล้วโฉลกมีเยอะนะครับเหนือกลางอีสานใต้แต่วันนี้ผมแค่ยกมาให้ เพื่อนๆฟังกันแค่สองโฉลกคือภาคกลางนับ หนึ่งถึงเก้า กับภาคเหนือล้านนานับ หนึ่งถึงสิบห้า แล้วก็เป็นโฉลกตามปีเกิดก็จะประมาณนี้ครับ
ข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมานี่ผมหาข้อมูลมาจากใน Google นะครับผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะถ่ายพวก เอกสารแบบนี้ให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับเพื่อนๆจะได้เป็น แนวทางเล็กๆในการแบบทำดาบหรือจะสร้างดาบของตัวเองหรือลองนับดาบโฉลกที่เรามีอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผมผิดพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ